มานะจ้ะอขอไปที่มาช้าแต่มานะเออก็ลืมไปสลักเกีียวไม่มี เว้ยละสลักเกียวก็ไม่มีเว้ยละไงสลักเกียวหมดสลักเกียวหมดบ้าน ui nè em sạch kéo một bát thật <c oughs> ไม่ใช่อะ <c oughs> สองหนึ่งห้าเก้าเจ็ดหนึ่งสามอะกลงถือเป็นให้ใหม่กันถ้าใช้คันเดิมลงทะเบียนรถ you no, uh. 嗯，很。 มันสองหนึ่งห้าเก้าเจ็ดถึงสามเรนต้องไปครอบตัดอีกอ๋ mm レクレスントカバータイニワ。 Song jetzt so und ัดจมูกลงทะเบียนรถแปดหนึ่ง d u r c